สวัสดีครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ สวัสดียามเย็นๆ ครับ วันจันทร์ ขับมาดูแมคโครครับ ก็คันเดิมครับ คันเดิม สานี่ โอ้ ทำงานเร็วครับ ใกล้เสร็จแล้ว น่าจะเหลือมุมนี้มุมเดียวครับ ทางด้านนู้นก็น่าจะดึงเสร็จแล้ว อ๋อเด็กน้อยมาเบิ่งหยังนะมาเบิ่งแมคโครบ่
ครับ
โอ้ มาแมคโคร
ครับ
มักอยู่บ่
โอ้
โอ้มาเบิ่งซื่อๆเด็กน้อยครับเด็กน้อย เลิกงานมาพอดีครับ ก็เลยออกมาดูเจ้าสานีทำงานหน่อยครับ ทีมงานเจ๊อิมครับ แบตโทรศัพท์ก็จะหมด โอ้ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้กี่นาทีนะครับเนี่ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ออกไหม ว่าแม่นจอดแล้วบอก
นี่มันจะเติมยางใหญ่แล้วใส่เติม แม่งเอามาใส่มาใส่ก่อนที่เป็นแอน
<laughs> ไปตามไปดูครับ โอ้ น่าจะจอดแล้ว
พักแล้ว
น่าจะจอดแล้วนี่
เดี๋ยวจับคอมัน จับ ว่าจับ ลักมัน เราได้ยัง
จอดแล้วครับ โอ้คือจอดเร็วแถวมือนี่นะ
จอดแล้วครับ
เออ ว่าแม่นเฒ่าแก่มาสั่งจอดบ่นี่ จานยุ่นนี่ ไว้อะไร เอามื้อนั้นนั่นว่าสิออกมาเบิ่งไหม จอดพอดีแม่น2 ทุ่มบ่มื้อนั้น2 ทุ่มครึ่งบ่ โอ้ เหลือมุมเดียวบ่แม่นบ่ โอ้ เฮ็ดงานได้เร็วเถอะวะ ฝีมือขนาดเลยคนขับนี่ มองหันได้ ปรับอีกบ่น่ะข้างบน โอ้เก็บสุดท้ายเนาะ ดินพอป่ะครับ
น่าจะบ่พอครับ
น่าจะบ่พอเนาะ หมองนี้แล้วแมันบ่
ให้เรา เมื่อเราจกขยายหนูออกมาอีกไปอยู่พอเนาะ
มันต้องวนไปที่
แม่น
ต้องวนไปที่นะพี่ไปที่เพราะว่าบางคันมันเป็นทางสายมันแคบ
อืม
ถ้าผมคิดว่า
ก็ต้องนี่แล้ว ก็ต้องขยับตัวนี้แหละออกมาอีก ถ้าอยากให้มันพอดอกว่า บ่พอเพิ่นก็หาจะหาดินมาใส่ที่
ก็ครับจะเอาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
อ๋อ อยากให้มันจบคือหมองเฮากัน
มันจะตัดเลยมันอีกเป็นระดับถนนมันถนนมันสูงนะพี่
ระดับถนนนะยุนข้างที่มันก็สูงกว่าเลยเนาะ
สูงกว่าอยู่แล้วหมองนี้นะ
เราก็จะได้ระดับตัวนี้ไปเด้
บ่ได้ดอก
มันบ่มี แต่ว่าเพิ่นเจ้าจะถามเพิ่นว่าได้แล้วระดับตัวนั้นแม่นบ่
อามมึงมาลองอามอาม
มันสูงก็จะไป
เมื่อยอยู่บ่
มันก็เมื่อยเลย
โอ้ เว้าคือแท้นั่งอยู่ในห้องแอร์
เออ ของมันสิพังมันที่ดินอ่อนนี่
ที่เบิกว่าได้เงิน
ห่วยหลายเติบเนาะ 50,000 พู้นแหล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ยข่อยจุกเลยเนาะ โอ้มันไปเฝ้ารถอันฮิตาชิอยู่พุ่นเนาะข้างทางพุ่นเนาะ
ผู้ใด
บักบอยครับ
บ่
มันไปสมัครนำเขา
มันไปฟอยว่าว่าอยู่หั่นล่ะ โอ้มันมาขอขับรถผมโอ้ยมันบ่แม่นของเล่นเนาะก็ดอกมาขับจังได๋
เขาบอกว่าให้มันไปสมัครพุ่น บัดนี้ครับมันบ่ไปพุ่นเขาสิให้มันไปบึงกาฬเขาสิมาเฮ็ดทางอยู่บึงกาฬอีก
รถผู้ใด
รถมาจากบุรีรัมย์ครับ
อืม
รถไทหมู่เจ้าของนี่แหละ
โอ้
โอ้เขาสิเร่งเฮ็ดไล่ทางบึงกาฬมันแล้วนะมันหลายจุดโพด
แม่นบ่ <laughs> ถ้าแกได้เนี่ยแกมาให้บ่ล่ะนี่
โอ้นั่นไม่นะครับ
โอ้มาเติมน้ำมันบ่นะ เฮ็ดยามคืนบ่มื้อนี้น่ะ
บ่
บ่จอดละ
ไปเที่ย
ขับมาจักปีละมื้อ
ฮะ
จารย์ยุ่นขับมาจักปีละแมคโครนี่
โอ้ยผมขับตั้งแต่
ตั้งแต่
15 ปี16 ปี
บ่
ผมมาพักช่วงหนึงตอนผมไปอยู่หน้าเสียเลย
บ่ โอ้ คือขุดได้งามคักงามแน่เด้ นี่ครับฝีมืออาจารย์ ขับแต่อายุ15-16 ปี
แม่น
โอ้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับนี่
ตอนนี้44แล้ว
พวกน่ะ44 ปีละ โอ้ 30ประมาณ30 ปีนะ โอ้ฝีมือสุดยอด เป็นโคกหนองบ่มีหน้าหน้ายุงข่าง
เดี๋ยวครับผมเบิ่งตัวบึงกาฬกำลังมันติดต่อมื้อนี้
ฮะบ่
ครับผม
เขาเจ้าเห็นฝีมือมันบ่ โอ้
โอ้ว้าวไอ้เหี้ย
13 ไร่
13 ไร่เฮ็ดรูปแบบคล้ายๆกัน
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวนี้คนเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ
เฮ็ดก่อกลางเนี่ย ตัวนั้นมีหน้าพร้อม
โอ้อันนี้บ่มีนา
แต่ว่าขึ้นยาก
บ่ไปหาลูกพี่เก่าบ่
บ่
นั่นเพิ่นออกมาโคมาใหม่เด้
บอกไปจ้างบ่ได้ยิน
บ่ <laughs> จักชั่วโมงแล้วครับคันนี้น่ะ
โอ้มันสิ6,000แล้วครับ
6,000 ชั่วโมง โอ้ประมาณ 6,000 ชั่วโมงครับ
อันนี้
มันแล้วแต่คุณภาพ
อาจารย์ก็เอาทอน้อยเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
คือเอาทอน้อยเด้
เอาใส่น้ำมัน
อ๋อ
เขาซื้อครับ เพื่อให้มัน น้ำแห้ง ร่องไว้ มีปล่อยน้ำแห้งเขา
อ๋อ ยานดินสุด
ไปละไปละ
ไกลแล้ว
เห็นรูปร่าง
โอ้เห็นงานเร็วเลย เหลือมุมเดียวนี่บ่ครับ ดินสิพออยู่บ่ล่ะ
ผู้พ่อเดี๋ยวผู้พ่อจะได้พ่อมาใส่แล้ว
อ๋อ มุมนี้เนาะครับเนาะ
อันนี้อาเฮ็ด YouTube บ่ครับ
ครับ เติมจักถังนะเฒ่าแก่ สามถังบ่ครับ
บ่ครับเติมห้วยมื้อนี่หัน8 9ถังนี่มื้อนี้
เก้าถังนี่นะ โอ้
เก้าถังแล้ว
เฮ็ดช่อง YouTube นี้
เราเอานั่นนี่ครับเราเร่งเราทำเวลา
อืม สามถังเนาะรอบค่ำ
ซื้อสองว่าหยังครับ
ไปเพื่อเราเฮ็ดให้มื้อเช้า
อืม ถ้าเทียเราอยากลงแตะเสาก็ให้เราลงเลยแม่นบ่
ครับ
เวลาเฮามาสายเนาะ มา
ผมก็นอนนี่ล่ะ
เอานอนนี่บ่อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเอาลงแต่เดิกนะครับ
อ๋อครับ คือว่าแล้วนี่ไปย้ายไปไสบ้านนาตองพุ่นบ่
แม่น
เฮ็ดอีหยังบ่หั่น
ล่องปาล์มครับ
ของเรานี่บ่
แม่นครับ
โอ้ เห็นแต่เราว่าอยู่ 6,000 ชั่วโมง
6,000บ่แม่นสิ7,000หรอครับ
6,000เกือบ7,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ3 ปีได้อยู่เนาะครับนี่
3 ปีนี่ครับ
3 ปีนี่เนาะ ผมไปเห็นแต่เอาไม้ใหม่ๆน่ะอยู่ตรงขามโรงเรียนนะ
แม่นครับ
อืม พ่อแก่กำลังเติมน้ำมันครับ อ่ะโอเค แบตก็จะหมดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ่าวบอมคนมักรถนะครับ
ชื่อสองว่าหยังครับ
บ่าวบอมคนมักรถ
บ่าวพลคนมักรถ
โอเคครับ สวัสดีครับ